ผมวิทยามณิสุใน
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานประเพณีบุญบั้งไฟเทศบาลตำบลนาจะหลวย โดยนายเสนีจำปาเทศ นายกเทศมนตรีตำบลนาจะหลวย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกเทศบาล พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนงานราชการต่างๆ ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลนาจะหลวย โดยมีนายวิทยามูลน้อยสุข นายอำเภอนาจะหลวย เป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ประชาชนชาวอำเภอนาจะหลวย ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก กับขบวนฟ้อนรำที่หลากหลาย และการละเล่นพื้นบ้าน ของพี่น้องประชาชนอย่างสนุกสนาน และเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นายเกรียงไกรเครือจันทร์ กำนันตำบลนาจะหลวย ยังได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน นางรำทุกท่าน พี่น้องประชาชนชาวอำเภอนาจะหลวย หน่วยงานทุกภาคส่วนที่ได้มีส่วนร่วมในงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟในปีนี้ เป็นประเพณีที่แสดงออกถึงพลังความสามัคคีในการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ เป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวอีสานที่เราควรอนุรักษ์และสืบสานไว้ให้อยู่คู่กับพี่น้องชาวอีสานสืบต่อไป